สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงกันเหมือนเดิมเนาะ เป็นดวงเช็ครายวันว่าวันนี้เพื่อนๆจะเอ่อเจออะไรใหม่ๆ หรือว่าจะประสบปัญหาอะไรและมีแนวทางแก้ไขยังไงนะคะ เราก็มาพบกับสำรับลายไทยเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้ไพ่ใบไหนนะคะ อ่าให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อ่า ได้ขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง โอเคเรามาเลือกไพ่กันเลยดีกว่า ว้าว อ่า วันนี้ได้กอไก่นะคะ อือฮึ อืม ช่วงเนี้ยใครที่เห็นคลิปเนี้ยฝ้ายบอกก่อนเนาะ มันเป็นการแรนดอมนะคะ ไม่ได้เจาะจงของของคนใดคนหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ก็คะ แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ อันแล้ววันนี้นะคะ ได้รับโทรศัพท์จากลูกดวงเนาะ ก็คือเขาเพิ่งดูเช็คดูดวงเกี่ยวกับเรื่องการทำเอกสารต่างๆเปลี่ยนสัญชาติเนาะ แล้วก็เพิ่งดูไปว่ามันจะเสร็จรวดเร็ว เพิ่งดูไปประมาณสามวันเอง แล้ววันนี้ก็เอกสารอะไรก็เรียบร้อยแล้ว ยินดีกับ เขาด้วยนะคะ ไพ่กอไก่ที่ได้เนี่ย มัน มันเป็นเหมือนแบบว่า เป็นการบอกลูกดวงที่โทรมาวันนี้ หรืออาจจะกับใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่ คุณทำเอาไว้อะ มัน มัน มันเป็นเหมือนมันจุดเริ่มต้นใหม่แล้ว มันคือ คือมันผ่านพ้นไปลุล่วงไปด้วยดี มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มก้าวสู่อีกก้าวหนึ่งนะคะ ก้าวแรกก้าวที่จะให้เพื่อนๆเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้ ตอนนี้พลังชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยเส้นทางที่ ที่เพื่อนๆมองเห็นแล้วว่าฉันจะเดินทาง ว่าฉันจะเดินก้าวไปยังไง เดินไปทางไหนอะไรยังไง เพราะว่าอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นเนาะ มันจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ว่าหนทางเนี่ยมันก็อาจจะมีการขรุขระบ้างหรือเปล่า เราก็ต้องมาเช็คกันดวงต่อๆไปนะคะ ถามว่าการงานช่วงเนี้ยคือถ้าเพื่อนๆกำลังคิดริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็คือมันอยู่ในช่วงที่ให้เพื่อนๆลงมือทำได้เลย เพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นช่วงที่เพื่อนๆจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จเอาง่ายๆ แต่ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำไปทีละขั้นตอนเนาะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเติบโตกันไปนะคะ ส่วนข่าว การเงินเนี่ยก็จะเป็นข่าวดีนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกชื่นใจรู้สึก เอ่อ มีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีการสะสมเงินทองไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยเพื่อที่จะใช้สบายในวันข้างหน้าเนี่ย อันนี้มันจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกภูมิใจเนาะ ก็เหมือนว่าลำบากในวันนี้สบายวันข้างหน้านะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็คือยังอบอุ่นมีกันและกันในทุกเรื่องมีความสุขทุกวันทุกๆวันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยช่วงเนี้ยก็จะเริ่มเปิดใจมากขึ้น อยากมีคนรู้ใจเอาไว้แนบชิดกายก็คือดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยใครที่เข้ามาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถ คุยกับเขาได้อย่างสนิทใจเลย อืม แต่ว่าขอให้ไปอย่างทีละ step step นะคะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ สุขภาพช่วงนี้เพื่อนๆก็รู้สึกว่ามีพลังรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ คือคุณเนี่ยได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะ แล้วถ้าถามเรื่องโชคลาภนะคะ ช่วงเนี้ยคือเพื่อนๆเนี่ยก็เหมือนอาจจะมีฝันหรืออาจจะมีลางสังหรณ์หรืออะไรว่าฉันจะได้โชคได้ลาภอะไรอย่างเงี้ย อืม เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เล็กๆน้อยๆได้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับเพื่อนๆที่มีบุญสัมพันธ์แล้วก็มาเจอคลิปกันในวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อ่านให้เมื่อเราได้ไปที่ดีมาแล้วเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ปู่ย่าตายายเนี่ยอยากจะสื่ออะไรกับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้อีกไหมอืมนะคะ เรามาดูกัน เพื่อนๆได้ใบที่เจ็ดสิบนะคะ ยามมั่งมีเงินทอง เพื่อนพ้องคบ ยามประสบปัญหาพาหนีหาย ยามร่ำรวยรายล้อมมิตรมากมาย เดี๋ยวนี้กลายหมายคบเพียงเพราะเงินตา อันนี้ก็คือเป็นการเตือนเพื่อนๆนะคะ คือเนี่ยมันสอดคล้องกันอีกแหละเนาะคือช่วงเนี้ยคือเพื่อนๆอย่างที่ถ้าเกี่ยวกับเงินใช่ไหม คือเพื่อนๆเนี่ยคือเริ่มมีการเก็บเงินสะสมทองสะสมเงินสะสมทองอะไรอ่ะ กลายเป็นเพื่อที่เพื่อนๆจะใช้ในอนาคตใช่ไหม อันเนี้ยไพ่เนี้ยก็เป็นการเตือนเพื่อนๆเนาะว่า ยามที่เพื่อนๆเนี่ยมีเงินมีทองเนี่ยก็มีเพื่อนพ้องเยอะมากมายอ่ะฮะ มาคอย มาคอยประจบประแจงอะไรเพื่อนๆเนาะแต่ยามที่เพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาเนี่ยกลายเป็นว่าพอคุณต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของคุณเนี่ยเพื่อนๆกลับหนีหายไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็คือไพ่ปู่ย่าตายายเนี่ยได้ได้เป็นการบอกเตือนบอกกล่าวนะว่าอย่าให้เวลาเรามีเงินทองเนี่ยให้เราเก็บหอมเอาไว้เพราะว่าเวลาเรามีปัญหาหรือว่ามันต้องถึงเวลาใช้เงินเนี่ยมันไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณได้นะนอกจากตัวคุณเองดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะใช้เงินหรือใช้อะไรเนี่ยคืออยากให้ใช้สตินะถ้ามีใครมาขอหยิบยืมหรือว่าใช้จ่ายให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อเก็บสะสมเงินไปอย่างเงี้ยดีกว่านะคะเพราะสุดท้ายเนี่ยเอ่อคนที่ใช้หรือคนที่เดือดร้อนคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเพื่อนตัวคุณเองเนาะอืมโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะอ่าแล้วก็ฝ้ายเหมือนเดิมเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจกดถูกใจกดทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะหรือว่าคอมเมนต์เนาะถ้าใครรับคำทำนายนี้สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์พิมพ์ว่ารับคำทำนายได้เลยนะคะส่วนถ้าใครอยากจุดเทียนอยากเสริมความเฮงความปังหรือใครที่มีประสบปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาทักมาสอบถามได้ว่าจะแก้ยังไงมีอะไรเราก็ถ้าเราแนะนำได้เราก็จะแนะนำเพื่อนๆนะคะอ่าว่าเพื่อนๆอาจจะต้องทำแบบนี้แบบนี้เนาะอ่าหรือว่าถ้าใครอยากดูส่วนดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาในแชทได้เลยนะคะฝ้ายทิ้งเอาไว้ในที่บ้านเขียวเอาไว้ให้เนาะและส่วนใครอยากที่จะบูชาน้ำมันว่านสีผึ้งนะคะหรือองค์เทพต่างๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะหรือว่าสายมูเกี่ยวกับพวกกำไลข้อมือจี้อะไรสามารถทักมาสอบถามได้เช่นเคยนะคะวันนี้ฝ้ายก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ